ไปดูการเลือกตั้งนะคะนายกเทศมนตรีนครสงขลากันบ้างค่ะเมื่อวานนี้ก็เป็นการเลือกตั้งซ่อมนะคะนายกเทศมนตรีนครสงขลาแทนตำแหน่งที่ว่างปรากฏว่าคุณวันชัย ปริญญาศิรินะคะก็ชนะการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครสงขลาเฉือนชนะคู่แข่งไปเพียง สองร้อยยี่สิบสอง คะแนนค่ะ เมื่อวานนี้เป็นการเลือกตั้งซ่อมนะคะของนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลาค่ะแทนตำแหน่งที่ว่างโดยมีผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีจำนวน สี่ คนด้วยกันค่ะประกอบด้วยหมายเลขหนึ่งก็คือนางภัสราภรณ์ พลทาหมายเลขสองนายสมศักดิ์ ตันติเศรณีหมายเลขสามนายวันชัย ปริญญาศิริและหมายเลขสี่นางสาวพลอยรำไพแก้วแสงอ่อนซึ่งเมื่อวานนี้หลังปิดหีบการเลือกตั้งนะคะก็มีการนับคะแนนปรากฏว่าผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครสงขลาอย่างไม่เป็นทางการปรากฏว่านายวันชัย ปริญญาศิริผู้สมัครหมายเลขสามเป็นผู้คว้าชัยนั่งเก้าอี้นายกเทศมนตรีนครสงขลาหลังจากประกาศลาออกจากการเป็นสสเขตหนึ่งของจังหวัดสงขลาในนามพรรคพลังประชารัฐ โดยผลการนับคะแนนนะคะเมื่อวานนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งปรากฏว่าผลการนับคะแนนก็ออกมาแล้วอย่างไม่เป็นทางการนะคะในจำนวน เก้าสิบสี่ หน่วยเลือกตั้ง สำหรับคะแนนของหมายเลขสองคุณสมศักดิ์ ตันติเศรณีซึ่งเป็นอดีตนายกเทศมนตรีนครสงขลาได้คะแนนไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คะแนนขณะที่หมายเลขสามคุณวันชัย ปริญญาศิริได้คะแนนไป หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คะแนนทำให้คุณวันชัยนะคะคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้เฉือนชนะคู่แข่งไปเพียง สองร้อยยี่สิบสอง คะแนนเท่านั้น ด้านคณะกรรมการการเลือกตั้งรายงานค่ะว่าการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้นะคะมีผู้มาใช้สิทธิ์ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ คะแนนคิดเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งซึ่งการเลือกตั้งก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะยังไม่มีรายงานการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งขณะที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเทศบาลนครสงขลามีทั้งสิ้น สี่หมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบสี่ คนแบ่งการเลือกตั้งออกเป็น สี่ เขตเลือกตั้งจำนวน เก้าสิบสี่ หน่วย สำหรับประวัติของว่าที่นายกเทศมนตรีนครสงขลาคนใหม่นะคะคุณวันชัย ปริญญาศิริเคยดำรงตำแหน่งทางการเมืองท้องถิ่นได้แก่สมาชิกสภาจังหวัดและก็ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก่อนที่จะตัดสินใจลงเล่นการเมืองค่ะในนามของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็ได้รับการเลือกตั้งในเขตหนึ่งสังกัดพรรคพลังประชารัฐของจังหวัดสงขลาเป็นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนที่จะประกาศลาออกจากการเป็นสสของพรรคนะคะและก็มาลงสู้ศึกในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครสงขลาซึ่งล่าสุดก็สามารถคว้าชัยชนะนะคะเป็นว่าที่นายกเทศมนตรีปัจจุบันคุณวันชัย ปริญญาศิริค่ะอายุ หกสิบห้า ปีค่ะ